สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พอๆกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
มาดีไปดู
ตอนนี้ป้าเพิ่นกำลังสิ
สบายดีเด้อพี่น้องกำลังสิแกงหน่อไม้อีกเลย
ได้แบบยาม
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเมนูหน่อไม้นี่ถึงสิเห็นเห็นบ่น่ะ ย่างงัวเป็นโตแต่สิกินหน่อไม้
ของข่อย
ของเจ้าบ่น่ะโอ้เจ้าเป็นเจ้ามักกระดูก
ไว้ผมซื้อฉีดมัน
โอ้ก็แล้วว่ามักแหนกระดูก
มันมาแหงกระดูกนะ
กันมาแหนกระดูกนะว่าอยากอยากงงเติบ
เออ เคยหลายอยากด่าแล้วก็หลาพี่น้อง
บ่อยากงงได้กันว่ามักแหนกระดูกอือ
ข่อยให้ใส่เจ้าเหี
ข้อยบ่กินข้อยกินแกงหน่อไม้เนี่ยมันบ่ได้แหน นี่เนาะ กำลังต้มแล้วนะก็คือ โคย
บ่ถ่ายกี่แกงหน่อไม้บ่ โอ้ย
โคยกระดูก
กินแต่หมูว่านมันนี่ก็กินอีกเลย
กำลังย่างทาเกลือบ่เฮ้ย อ่าทาเกลืออีก
อิ่มแล้วทาเกลือทาเป็นนัว
ทาเกลือทาแป้งนัวอีก
เนี่ยมันเนี้ย
ข้าวเบื่อ
มาถ่ายเบาเลน
ป้าเราก็สิก้อยข้าวเบื่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้
ปัญญา
พู้นนะ
เห็นบ่ซาใส่แบตแม่ บ่ได้ มันจะอยู่หมองแถวหมองนอนเขาแล้ว มองตะกี้ก็อยู่พุ่น
อย่างที่เราข่าวสารอยู่เดียว
ของเฮาน่ะมีสื่อเบิด
เนี่ย
เออ
ได้จากแบตไม้สื่อไว้แล้วเพราะว่ามันหลายคนเนาะ ไปบอกเขาน้องเงียบตื่นมายังไงอ่ะเห็นใส่จากแบตอายุอ่ะตื่นมามือได้ทำมือดังเหืออยากได้สั่ง มึงเขียนสื่อไว้แล้วเยี่ยมป่ะ อันคืนนี้นั่งบ่ได้มา
แม่นบัดนี้คันไผบ่อยากมาเราก็ บ่เป็นหยังแหละบัดนี้มันถึงแล้วเนาะ
ใกล้เลยนะป้าใกล้ป้าก็สิบ่มาเลย
เออ สิอยู่แต่ทอนในเรือนแหละพี่น้องเพราะว่ามัน
ข้ามมาที่มันมืดก็สิมาหลอกเอา
เออ <laughs> มาจอบหลอกเอาบ่
เดี๋ยว
ดีได้มาสิกินมากระทุน
เดี๋ยวหลอกแล้วก็ลงเมื่อพี่น้องเอ้ย
มา
บะเพราะว่ามันถึงแล้วเด้เพิ่นก็
มาสั่นนั้น
มา มาก็บ่เฮาดอกเฮามามันเห็นเฮาคู่มือ
มันชินแล้ว
อืม
มาเธอน่ะแม่นอยู่มาหลอกมันลงไปมันเจอของจริง
เออ
ว้ายเฮาอยากเจออยู่ของจริงน่ะ
ย้านแต่บ่เจอบ่ป้า คันให้นอนผู้เดียวในเถียงนอนได้อยู่ป้า
ได้
โอ้ป้าเราเห็นว่านอนผู้เดียวในเถียงเรายังนอนได้
ได้
เราก็สงสัยสินอนเท่าคนในเรือนนั่นแหละบาดนี้ นอนน้องสละ
โอ้ยขอบ่ได้ยากก่อนนะ
น่ะบ่มีไผย้านพี่น้องพี่น้องเพิ่นหลายผู้หลายคนก็แชตกัน กันถามเข้ามา
แต่ว่าลูกไปเนี่ย ว่า ขออนุญาตนะพี่น้องลูกไปยามกลางคืนไปถ่ายเบ้าน่ะมันเย็นเนาะอากาศมันเย็นมันก็
เย็นต้นของ
เพราะว่าบ่เย็นพี่แจ๊ลงไปทึ่นๆเลย
ยามหนาวเออของยามหนาวสิให้มันร้อนมันก็บ่แม่นแหล้ว
ให้ ให้คิดว่าญาติอีพ่ออีแม่นะเฮ้อ
บ่ได้ย้าน
บ่ได้ญาติ
ย้านโตแนวอื่น
มันเย็น
ง่ายแล้วบ้าน ผมมีอะไร
เมื่อแหวนเนาะ
แว่แล้ว
อืมเข้าไปถึงเงิน
อย่าลงไปจิกเอาเขียดได้เอี้ย
นั่นเบิร์ดบ่เขียนเสื้อหน่อยค่ะ
ยังเต็มอยู่ โอ้ยมันสิสุกให้เจ้าอยู่บ่เฮ้ย
โอ้
เอาลงไปจี้เอาโลด
โอ้ เอาบ่อยากเห็น
ย้านเจ้าบ่ได้กิน
ก็คือบอกความชุกไว้บ่านี่ติ
อืม
ย้านเจ้าบ่ได้กิน
จำนำเลย
ออกเลย มาทาประตูแล้วออกเลย
เออตะกี้เพิ่นฮ้องอยากออกบ่
แค่แต่ว่ามันอยากกินขู่
ถือกิน
<laughs> น้อยๆก็อยากแล้วเด้ แกงใส่ผัก ผักสะเงะพี่น้อง
นี่ไปจำมาคน
คือใส่หน่อย คือใส่หน่อย
โอ้ยหน่อไม้ในเดียว
อืม มีแต่อันน้อยๆน้อยเดียว
บ่ได้บ่ได้แกงอะไรอีกหน่อไม้กะ
บอกลุงนะแม่ร้อย
ถ้วยหนึ่ง
ในตู้เย็นน่ะคือว่ายังอยู่หมดแล้วบ่
นะ
แกงมื้อนั้นก็ยังอยู่
ทานกับประเทศนั่นนี่บ่คือว่าอันนั้นอยู่
ไปผ้าออกนะบ่
มาหนึ่งข้าวมื้อเช้านี่หั่นนะ แต่ตีหาจนฮอดเจ็ดโมง
ก็บ่สุก
โอ้ยโปโป มาปลุกน้องสาวหล่าก็จนเป็นบ้านอน ให้ไปยังวะ
นอนทางรับทางฟัน
โอ้ถูกกินเลยเว้ย
เอาบ่
เอาทั้งอ่อนๆมันนะเข้าไป มันบ่มีดอกอ่อนๆเนาะ <laughs> มันแม่นขากบขาเขียด
น้อย มาใกล้รถลุงนะลูก
เอาใส่โลดไผ่นะแนวนี้นะมัน แห้งส่ำใดก็ได้
เอาใส่ให้กันหน่อยเด้อเฮ้ย
มันใส่ให้ป้าแหน่
เยี่ย
มันมันกินหนึ่งเขาเลยนะ
หนึ่งแล้วไปชมเต่าพุ่น
คือว่าข้าวยังเต็มอยู่แม่นบ่
น้ำก็ดึงไปกินมาแรงนี่แหละ
ก็นั่นแหละจังว่ามันเต็มอยู่ มันสินึ่งเฮ็ดหยังข้าวยังเต็มอยู่
เอา
คือว่าหมดแล้วบ่ข้าวน่ะ
มีติ๊บเดียวแหละเต็ม
เอามาเขา
โอ้เป็นตาแซ่บอีหลี
มาเขาองเดียวในจีดำ
ของแซ่บแด่นี่นะพี่น้อง
เอาเดียวเลยพ่อบ่
เขา มาเขาอ่อน จะไปใส่องค์ต่าง
โอ้หาอย่างได้บนหลังเต่า องเต่าก็อย่างไปหาอ้าว
น้องเต้าก็ไปเป็นบ่ แค่อ้องก็ยังไปเป็นเนาะปะ
อืม ตักจะเอาดอก
คือว่าอันหน่อไม้น้อยเดียวหนึ่งเนาะ
เอ้ย
ถ้วยหนึ่งหน่อไม้นะ
เขาตำมาแล้วก็คือจังว่า น้ำใหม่พะน้อยเดียวอีนี่คือว่า
อา เอาแต่น้ำมันน่ะปะ
นี่มานั่งอยู่นั่งกันเลย แล้วมันไปนั่งนะ
ค่ำแล้วก็สิให้นอนบ่ สิฮอดสามโมงแล้วกูว่า แกงใส่หยังป้าเขียด
ใช่เกีย
อา แกงใส่เขียดพี่น้อง เป็นโตเลยได้เขียด
แกงเขียวเพราะมันนัว
บ่มีกันผักกันหยังเลย
มันชาหลาคือเห็ดในนี้อีก
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนที่ก้อนเขา
ใส่น้ำลงไปจักหน่อยพี่น้องมัน แข็งโพด
มันก็แบบยอม
แม่บ่าวลุงพี่น้อง เพิ่นก็มากับลูกชายเพิ่นลูกชายไปไสเลย
กับส่ง
ไปเมืองบ่ โอ้ทางนั้นเป่งคลองน้ำ หอมอยู่เฮ้ย บ่
เจ๊ดำ เฮ้ยหาเก็บผักขี้เหล็กปะ
มันบ่มี
แกงขี้เหล็ก
มึงบ่ถามเบิ่งอยู่หน้าอยู่เรือนน้องดำมีบ่ กกขี้เหล็กขาวหมู่น่ะ
อีแม่แหง
ถามมันก่อน
บ่มีมันน่ะเขาเก็บเลยเลย
เงินมาดำนะ
อืม ถามเลย
กกขี้เหล็กหลายอยู่ได แซ่บอยู่มื้อนั้น
ถามมาดามว่าขี้เล็กบ่ปงเถอะเขาเก็บ เขาเก็บเลยเลยอะค่ะ
มื้อปะว่าเอามามื้อนั้นแซ่บ เพราะว่าเหิงจั่งได้กิน
อีแม่ อีแม่ก็จะแกล้งเดี๋ยวนี้นะ
อืม
แกงใส่นะ
แกงใส่หยัง
แกง
ใส่กระดูกบ่
โบ อีร้อยเป็นบาทลูกแม่ก็ใส่แม่ก็ไอ
ของเฮานี่บ่มีเลยบ่ บ่เฮ้ย ของเฮานี่บ่มีบ่
สิไปหาเบิ่ง พอลูก
แต่กี้ว่ามื้ออื่นมื้อแลงสิไปไต่เขียดบ่ได้ไปแล้วนะ
เป็นหยัง
วันศีลน่ะ
อื่นโอ้
มื้ออื่นก็นั่นแหละก็เอามาก็มันก็กินบ่ได้
มีนาทียังไป เออโทรหาบักคิวหนิงเลยป่ะ
ไปโรงเออบ่ได้เข้าโรงเรียนดอก บ่เห็นเลยคุมื้อนี้ จักไปทางใดจักอยู่แนวใด
ไปบักดำ
เดี๋ยว น้องดำติดดินเลยแหละคือ
บ่เห็นหน้าเห็นตาเลย
บ่เห็นหน้าเห็นตา
ไม่รับสาย
ไป
บักดำ ไม่ใส่แกงใส่กระดูกด้วยเออ หมุนกับของกังเว้นน่ะ
อืม อืม
แกงกินเล็ก
ไม่ได้ทีเดียว
แกงแต่บางไม้นะ
อืม เมื่อวานมันก็อยู่เฮือนนี่นะบักดำนะ
มันถูกปติดบ่
สี่ห้าโมง
มันบ่หับ
มันโทรไปนอกไปหาอยู่บ้านใหม่บ่
โอ้มันบ่หับสาย
กดวาง
อืม
อย่าให้เสียดำเฮ็ด
มินป้าตัวอยากกินตำบักหุ่งเฮ้ย
ตำแล้วให้ป้านี่ได้ตำ
ป้ามิน
ให้ป้าป้าแกงหน่อไม้นี่ตำ
ตัวเธอไปจะกินตำบักหุ่ง
คือว่าเราก็กินส้มว่าเอาขึ้นไปนี่กินส้มบักม่วง
งั้นมันจะดำ
คิดว่าแกงหน่อไม้
พอได้เธอว่าอยากกินตำบักหุ่งบ่
กิน อิหยังอันนี้ครับ
แม่หนูน้อยนี่เนาะ
แกงหน่อไม้ให้เพิ่นจะกินตำบักหุ่งเนาะ
อืม
<laughs> คือว่าเราก็กินส้มบักม่วงบ่พอชั่วโมง อยากตำบักหุ่ง บ่ยากดอกบักหุ่งเต็มต้นอยู่ ลอยไปปีนบักหุ่งมา
ไปเอง
นะ คือว่าจั่งซั้น
ไม่อยาก
แม่เจ้าเอ้ย
เอาหมอนะที่เฮ้ย
แม่ตอด
อ๋อก็แม่อยู่ยัง มันบ่ได้ติดสาย
อิหยังว่าหยัง
หมอสิ เฮ็ดหยัง
โอ้ยปลาขี้เล็กบ่
เฮ็ดหยัง ไปยังบ้านปังน่ะ
เฮ้ยตำบักหุ่งน่ะมันมีปลาแดกปรุงนะ
หาเก็บผักขี้เหล็กมาให้อาในแถวบ้านห้วยปังน่ะ บอกว่ามือแรงอะไรเดียวนี่แหละที่ต้มแกงมือแรงกูอยากมือแรงนี่
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุโขสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสิได้ไป เอาบักหุ่งมายำเลยพ้อกันคลิปหน้ากับช่องเขยหล่าสบายดี